げねばなんね。
คนนี้หัวล้านไม่หล่อเลย
らしいな。その笛のために幾人殺してきた。
เอา บางคน พอใส่วิกไปก็หล่อนะ
เออ
初めは一人二人の命だけで済まそうと
คนหัวล้านอ่ะ
ใช่ยุคนี้สมัยนี้
思った。
ใส่วิก
ไม่มีคำว่าหัวล้านเพราะมีวิก
เออใส่วิกไปบางคนหล่อมากเลยนะ
その数はますます増えていくばっかし。皆のため喜びをもたらしたかった。
เออ ว้ายแก่แล้ว
わしの笛の音で。
หน้าตาแก่
てめえがもたらしたのは苦しみだけだ。
บ่นต้องเจอแต่หนุ่มๆเหรอ
なんだ
ใช่
だがこの
ก็ฉันยังเป็นสาวอยู่นี่จ้า
芸にいいもんでな。
ฉันเห็นหนุ่มฉันก็ว่าหล่อ
吹き続けたい。
แต่อย่างนี้เขาแก่แล้วแถมไม่หล่อด้วย
嫁さんの命を新たなにぎわいにして。
<laughs> หัวล้านเชียว ฉันต้องมาสู้กับเขาเหรอ
ใช่
ตายแล้ว นั่นว่าแล้วไม่หล่อแถมยังดุอีก
อืมจ้องตาด้วยจ้องตา จ้องตาด้วย
นั่นนั่นนั่นทำไง ฉันต้องตีกับเขาเนี่ยนะ
ใช่
ฉันจะต้องใช้ตัวไหนแล้วเนี่ย